ถ้าคุณเป็นนักการเมืองซึ่งไปลี้ภัยในประเทศหนึ่งแล้วเนี่ยคุณจะถูกตามมาเก็บในเวลาที่คุณอยู่ในประเทศใหม่แล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ประเทศเดิมเนี่ยเขาไม่ทำกัน มันมีขนบธรรมเนียมประเพณีในการเก็บฝ่ายค้าน activist ก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าจะมีการอุ้มหาย ถ้าจะมีการทำให้หายตัวไปแล้วก็ไม่ได้ผุดได้เกิดอะไรเงี้ยก็คือลอบสังหารอะไรเงี้ยหรือจู่ๆก็มีคนไปผลักตกตึก หรือวางยาพิษส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะขนบธรรมเนียมประเพณีในการปฏิบัติระหว่างประเทศก็คือว่าจะไม่ไปทำในประเทศอื่น เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เคารพต่ออำนาจอธิปไตยของประเทศนั้นๆ เพราะฉะนั้นเวลามีข่าวคราวว่าเฮ้ยอดีต spy รัสเซียเนี่ยจู่ๆก็ตกตึกในประเทศนู้นประเทศนี้ มันเป็นสิ่งที่คนเขาก็กล่าวหาว่าทำไมเครมลินไม่เคารพกติกาสากลทำไมไม่อุ้มเฉพาะเวลา activist เนี่ยอยู่ในประเทศ นะเพราะฉะนั้นในรอบที่ทรูโดเนี่ยส่งเจ้าหน้าที่ทางการทูตของอินเดียกลับเนี่ยมันก็เป็นการตอบโต้การที่รัฐบาลโมดีเนี่ยปล่อยให้มีเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบไปสังหาร Sikh activists ในแคนาดา กรณีของนักการเมืองกัมพูชารายนี้ถือสองสัญชาติก็จริงแต่ว่าเขาคือคนกัมพูชานะฮะแล้วเขาก็อายุมากแล้วเขาถูกยิงตายเนี่ยกลางย่านบางลำพูเนี่ยบนแผ่นดินไทยอ่ะมันเป็นสิ่งที่กัมพูชาเนี่ยถ้าถูกพิสูจน์ว่ามีส่วนร่วมในการสั่งการเนี่ยผิดมหันต์เลยนะมันเป็นสิ่งที่รัฐบาลนี้เนี่ย จะไม่ท้วงติงแล้วก็ปล่อยให้นิ่งเฉยโดยที่ไม่มีคำตอบจากนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลไทยรัฐบาลนี้เนี่ยจะปล่อยให้ทำเป็นเหมือนเป็นใบ้ไม่มีการชี้แจงเนี่ยว่ากัมพูชาสั่งเก็บหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ได้นะฮะ คือถ้าคุณจะจัดการกับคนซึ่งเป็นปัญหาเป็นหอกข้างแคร่ของระบอบและเขายังอยู่ในประเทศของคุณเนี่ยมันทำได้แต่ถ้าเกิดคุณจะจัดการกับคนของคุณในขณะที่เขาไปอยู่บนประเทศอื่นแล้วเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์นะคุณไม่มีสิทธิ์เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีสิทธิ์แล้วดันทำแล้วพิสูจน์ได้ว่าทำสมมุติว่าเป็นเช่นนั้นมีการจ้างมือปืนมีการจ้างฮิตแมนมันต้องเป็นการแสดงความรับผิดชอบอย่างที่มีการขอโทษรัฐบาลไทยอย่างเป็นทางการเลยนะผมไม่รู้ว่าจะเรียกร้องอะไรได้มากกว่านั้นนะคืออย่างที่ผมบอกมันไม่ทำกันคราวนี้ทั่วโลกเขาก็วิเคราะห์กันหมดว่ารอบนี้เป็นฝีมือของ ฝ่ายความมั่นคงของฮุนเซนผมจะให้ดูรายงาน บี บี ซี นะฮะเขาบอกว่าเหตุลอบสังหารลิมกิมยาสะท้อนปัญหาการกดปราบข้ามพรมแดนอย่างไร เขาใช้คำนี้เป็นการกดปราบข้ามพรมแดนนะฮะ transnational repression นะฟังดูเหมือนศัพท์ทางเทคนิคแต่จริงๆแล้วมันก็คือการใช้อำนาจไปล่วง ล่วงเกินเข้าไปอาณาเขตของประเทศอื่น มันไม่ใช่เรื่องมันเหมือนกับสมมุติว่ามีศัตรูของระบอบของไทยเป็นเป็นหอกข้างแคร่คู่อริของรัฐบาลหรือเป็น activist ซึ่งเคลื่อนไหวยั่วยุด้านนู้นด้านนี้แล้วก็ไปนอนพักพิงอยู่ที่ฮ่องกงนอนพักพิงอยู่ที่เขมรหรือนอนพักพิงอยู่ที่กรุงปารีสชานเมืองและเสร็จแล้วเราส่งคนตามไปเก็บอะต่อให้อยากทำเนี่ยก็ไม่ควรทำ ที่ปรึกษาองค์กรสิทธิมนุษยชน Human Rights Watch นะฮะ บอกกับ บี บี ซี ไทยนะคุณสุนัยผาสุขเนี่ยเขาบอกว่าเหตุลอบสังหารในลิมเกียมยานี้เป็นเรื่องซึ่งน่าแปลกใจ เพราะว่าเขาเองไม่ได้มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองใดๆที่โดดเด่นไปในทางที่จะทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายการโจมตีในลักษณะปฏิบัติการข้ามชาติ มีการแจ้งให้ทราบว่าเขาเดินทางจากกัมพูชาอย่างไร เดินทางด้วยรถโดยสารแบบใดและพอรถยนต์มาถึงจุดหมายที่กรุงเทพมหานครก็มีคนชี้เป้าเพื่อยืนยันตัวตนและมีคนรอก่อเหตุลอบสังหารขึ้นจึงทำให้เห็นได้ว่าเป็นการปฏิบัติการที่จงใจแบบจำเพาะเจาะจงแต่ว่าทำไมเลือกเขาเป็นเป้าหมายคุณสุนัยภาสุเขาตั้งคำถาม นะอันนี้เป็นประเด็นซึ่งก็ต้องไปสืบสาวราวเรื่องกันถ้าคุณติดตามข่าวนี้เนี่ยมันก็มีพัฒนาการในหลายหลายมุมนะฮะถ้าเท้าความนิดนึงเหตุเกิดเนี่ยใกล้วงเวียน สิบสาม ห้างนะฮะในวันอังคารที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมา สี่โมงเย็นลิมกิมยาอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีชาวกัมพูชาสัญชาติฝรั่งเศสสวมเสื้อโปโลสีดำกางเกงขาสั้นสีครีมถูกยิงด้วยอาวุธปืนบาดเจ็บสาหัสกระสุนเข้าที่ชายโครงขวาและหัวไหล่ขวาอย่างละนัดหน่วยกู้ชีพปฐมพยาบาลปั๊มหัวใจแต่ผู้บาดเจ็บอาการสาหัสเสียชีวิตในที่เกิดเหตุคนร้ายซึ่งในที่สุดตามข่าวตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้มีการรายงานออกมาว่ามีหมายจับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นหมายจับคนร้ายซึ่งก่อเหตุยิงซึ่งมีชื่อว่าเอกลักษณ์แพรน้อยจ่าเอ็มอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นชาวกรุงเทพมหานครในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนคำถามสำคัญก็คือว่าใครจ้างวานจ่าเอ็มมา เป็นสายความมั่นคงของกัมพูชาหรือเป็น hitman ที่ไหนอีกทีหนึ่งหรือเป็นมาเฟีย ย่านไหนในเมืองไทย ทั้งหมดนี้ผมจะไม่เสียเวลาวิเคราะห์ในรายการนี้เพราะว่ารายการนี้เป็นรายการการเมืองระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นเอาจริงถ้าเป็นเฉพาะในการเมืองไทยเนี่ยผมไม่ต้องอยากเสียเวลาที่พูดถึงด้วยซ้ำไปแต่ว่าถ้าเกิดมันมีกิจกรรมทางด้านความมั่นคงของประเทศอื่นรุกล้ำเข้ามาบนแผ่นดินไทยเนี่ยมันก็เข้าข่ายซึ่งรายการนี้ต้องพูดถึงละก็คือมันเป็นสิ่งที่ถ้าพิสูจน์ได้เนี่ยระบอบฮุนเซนเนี่ยทำเกินล่วงเข้ามาเกินเข้ามาในอาณาเขตของดินแดนแห่งราชอาณาจักรไทยพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณจินตนาการบรรยากาศบรรยากาศแบบฝ่ายค้านกัมพูชา activist เนี่ยถูกเก็บคากรุงเทพได้บริษัทข้ามชาติจีนเนี่ยทุนสีเทาเนี่ยหลอกดาราจีนเนี่ยมาเข้าค่ายซึ่งจะนำไปสู่การบังคับให้ทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยการใช้แผ่นดินไทยเนี่ยในการเป็น hub ในการ transfer คือมันกลายเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนเหรอ จีนสีเทาก็ใช้แผ่นดินไทยได้ hitman ซึ่งกัมพูชามาจ้างเนี่ย ยิงฝ่ายค้านกัมพูชากลางบางลำพูได้อะไรเงี้ย มันไม่งดงามนะฮะ มันเป็นยุคอะไรอ่ะถ้าเป็นอย่างนี้เป็นยุคซึ่งประเทศไทยเป็น hub ของทุกอย่าง ซึ่งเราก็เป็น hub ของทุกอย่างอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ยันกัญชา ยันขายบริการ เราเป็น hub ของการที่มีการเก็บฝ่ายค้านกลางเมืองได้ด้วยเหรอ คือแผ่นดินไทยอ่ะมันไม่ได้มีไว้ให้อาชญากรข้ามชาติเนี่ยเข้ามาใช้นะฮะ นี่ยังไม่ได้พูดถึงปัญหาแบบมาเฟียรัสเซียในภูเก็ตอะไรเงี้ยนะ สุนัยผาสุกเขาบอกเพิ่มเติมเขาบอกว่ามันเป็น political assassination ในจังหวะเวลาที่น่ากังวล เนื่องจากเป็นเหตุที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง จากการที่นายกรัฐมนตรีฮุนเซน ซึ่งปัจจุบันยังคงมีอำนาจทางการเมือง และอยู่ในฐานะประธานวุฒิสภา ได้ประกาศให้มีการผลักดันกฎหมายฉบับใหม่ ซึ่งจะถือว่าการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลเป็นการก่อการร้ายไปเลย แล้วก็จะมีการลงโทษอย่างหนัก ทั้งตัวบุคคลและตัวองค์กรหรือพรรคการเมืองที่มีการเคลื่อนไหวด้วย คุณคุณต้องเข้าใจว่าที่ผ่านมากัมพูชาเขาใช้วิธีการรังแกฝ่ายค้าน โดยที่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมด้วย กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการกำจัด ในการกำจัดพรรคการเมืองนะฮะ การกำจัดพรรคการเมืองในที่นี้ถ้าผมดูในข้อมูลเกี่ยวกับการยุบพรรคในอดีตพรรคสงเคราะห์แห่งชาติเนี่ยในปี สองห้าหกศูนย์ แม้พรรค ซี เอ็น อาร์ พี จะเคยเป็นความหวังเดียวที่จะท้าชิงอำนาจกับพรรค ซี พี พี ก็คือ Cambodian People Party ของฮุนเซนเนี่ย มีโอกาสชนะการเลือกตั้งแต่พรรคก็ถูกยุบโดยระบบตุลาการของกัมพูชา ท้ายที่สุดผู้นำและสมาชิกของพรรคฝ่ายค้านจำนวนมากต้องลี้ภัยไปต่างประเทศ ท่ามกลางสถานการณ์การปราบปรามจับกุมครั้งใหญ่ พร้อมกับคำขู่ของฮุนเซนเองที่ประกาศว่าจะทำให้ชีวิตของพวกฝ่ายค้านทั้งหลายเป็นนรกทั้งเป็น การลอบสังหารครั้งนี้เกิดขึ้นในห้วงเวลาตรงกับวันแห่งชัยชนะ ของพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ Cambodian People Party ซึ่งเป็นวันรำลึกเหตุการณ์สิ้นสุดของยุคเขมรแดงในปี สองห้าสองสอง ที่กองทัพเวียดนามและทหารกัมพูชาบางส่วนเข้ายึดกรุงพนมเปญและโค่นล้มระบอบเขมรแดงของพลพอตได้ นับตั้งแต่นั้นมากัมพูชาก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองแบบเผด็จการของฮุนเซน ก่อนส่งต่อให้บุตรชายฮุนมาเน็ตเข้ารับอำนาจ คือคุณต้อง appreciate ไอ้ไอ้ไอ้รูปแบบของการเมืองการปกครองที่ฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเขาได้สถาปนาขึ้นมานะฮะ เขาทำให้อำนาจทางจารีตเดิมเนี่ย รับใช้เขาอีกทีหนึ่ง เขาเก่งขนาดนั้น เสร็จแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเขาเขาไม่ใช่แค่ ให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมีบทบาทในการลงดาบฝ่ายค้านตัดสิทธินักการเมืองยุบพรรคเนี่ย ซึ่งก็เป็นโมเดลซึ่งไทยใช้ แต่ว่าเขาทำยิ่งกว่านั้นก็คือว่า เขาเขาตามไปจัดการกดปราบข้ามพรมแดนคนซึ่งอุตส่าห์หลบลี้ภัยทางการเมืองไปแล้ว มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าประหลาดใจเลยที่ทำไมรอบที่แล้วที่ผมเคยไป ไปสังเกตการงานที่สหภาพยุโรปเขาเชิญสื่อไปเนี่ย เจ้าหน้าที่ของ อี ยู เขาเอือมระอาอย่างมากกับสิ่งที่ฮุนเซนได้ทำ มันช่างทำให้เขาผิดหวังเหลือเกินนะฮะ นอกเหนือไปจากคุณสุนัยผาสุขก็มีมุมมองของท่านอื่นๆนะครับซึ่งก็ควรฟังเปียรัตน์จงเทพนะฮะสสพรรคประชาชนโตโต้เขาบอกว่าการเสียชีวิตของนายลิมกิมยาในกรุงเทพมหานครเป็นเรื่องใหญ่พร้อมกับการจับตาจากนานาชาติเพราะผู้เสียชีวิตอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลของกัมพูชาเร่งให้มีการจับกุมผู้ก่อเหตุโดยเร็วมันต้องมากกว่านั้นมันต้องมากกว่านั้นมันคือรัฐบาลไทยต้องถามต้องถามไปถึงรัฐบาลฮุนมาเน็ต ให้ฮุนมาเน็ตถามพ่อของตนเองเลยฮุนเซนนี่แหละว่ามีส่วนร่วมในการสั่งการเหตุการณ์นี้หรือไม่ ประเด็นที่ไทยต้องท้วงติงเนี่ยและนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันต้องท้วงติงเองเลย ก็คือว่าเฮ้ย คุณจะเก็บเนี่ยคุณก็เก็บบนแผ่นดินของคุณ คุณไม่ใช่ให้คนมาเก็บข้ามประเทศในบ้านเรา ประเทศไทยไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อน คุณมาลงมือลงดาบกันที่นี่ไม่ได้ ตรงข้ามวัดบวรอย่างเงี้ยมัน ถ้าคุณจะเก็บ activist คุณเก็บตอนเขาอยู่ที่กัมพูชา แต่ถ้าเขาลี้ภัยมาประเทศไทยแล้วเนี่ยคุณมายุ่งไม่ได้ คราวนี้ พูดตามตรงนะทั้งหมดนี้พูดไปเนี่ยก็อาจจะไม่เป็นประโยชน์อะไรเลย เพราะว่าตำรวจสืบสวนสอบสวนไปเรื่อยก็อาจจะไม่สามารถหาเบาะแสซึ่งนำไปสู่คนซึ่งจ้างวานได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถึงเวลาก็อาจจะเฟดไป มุมมองของท่านอื่นก็มีนะฮะถ้าผมดูในรายงานที่ บี บี ซี สรุปมาคุณอังคณานีลาภไพจิตร เขาบอกว่านายกรัฐมนตรีต้องไม่เพิกเฉยต่อกรณีนักการเมืองฝ่ายค้านกัมพูชาถูกยิงตายกลางกรุงเทพ ถือเป็นการกระทำที่อุกอาจมากเกินกว่าจะยอมรับได้ อีกทั้งเป็นสัญญาณว่ากรุงเทพไม่มีความปลอดภัยอีกต่อไปโดยเฉพาะกับผู้ซึ่งเห็นต่างทางการเมืองรวมถึงผู้ลี้ภัยและผู้แสวงหาที่พักพิง ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าคือมองในมุมหนึ่งนะเราได้นักท่องเที่ยวทุกประเภทมาหมด แต่ในขณะเดียวกันคนซึ่งไม่ได้มาท่องเที่ยวมาทำธุรกิจสีเทา ก็มี ลี้ภัยทางการเมืองก็มี หนีทหารก็มีจากรัสเซีย หนีสงครามจากยูเครนก็มี เรามีหมด เสร็จแล้วอะไรจะเกิดก็เกิดโดยที่ รัฐบาลไทยไม่ค่อยมี เซในการควบคุม